หยาดทิพย์โพสต์ข้อความนี้ ชาวเน็ตแห่ส่งกำลังใจรัวๆ หลังจากที่พนักงานอัยการคดีพิเศษ 3 มีคำสั่งฟ้อง นายรามา หรือเมธรัศมีรามา ผู้ต้องหาที่ 7 สามีของดาราสาวชื่อดังหยาดทิพย์ราชปาล กับพวกรวม 10 คน ในความผิดฐานทำอุบายล่อช่วยประกาศ การโฆษณาหรือชักชวนโดยตรงหรือทางอ้อม ให้ผู้อื่นเข้าเล่น หรือเข้าพนันในการเล่น ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน ร่วมการฟอกเงินตามที่เสนอข่าวไปแล้ว ล่าสุดสาวหยาดทิพย์ได้เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โพสต์ภาพกับน้องเมย่าลูกสาว ขณะที่กำลังเดินเล่นด้วยกันที่ริมทะเล พร้อมข้อความบีบหัวใจว่า เดินต่อไปข้างหน้าด้วยกันนะลูก ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการและแฟนๆที่ติดตาม เข้ามากดส่งอีโมจิรูปหัวใจรัวๆ พร้อมคอมเมนต์ให้กำลังใจ อาทิเป็นกำลังใจให้น้องจ้ะ เวลาจะทำให้เราเข้มแข็ง สู้ๆค่ะชีวิตต้องเดินต่อ อดทนและสู้ๆนะคะ กอดเลยค่ะ รอดูภาพหลานมะเขือเทศ และน้องหยาดอยู่ทุกๆวันนะคะ เป็นต้น ขอบคุณภาพ IG หยาดทิพย์